แข่งระดับโลกคู่ขนาน
คิดอะไรได้เอาก่อน
เออ
อยากเป็นบ้างอ่ะเบื่อจัด
อุ้ย
เอามาดิครับตอนนั้น
ก็ก็มาดิฮะ
ก็มา
มาเลยครับผม
มา ขอเชื่อสักตัว ตึ๊บตึ๊บแล้วเป็นกระต่ายเอกด้วยนะ จากเชื่อจากเชื่อโอ้ย รู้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  เฟกแป๊บเฟกแป๊บ ไปต่อไปต่อ ตรงไหนต่อว่าโอเค ไปมุมบนไปมุมบน อ๋อข้างล่างดีกว่า ไปไงวะ เป็นไฟ สว่างโล่งโจ้ง เอ้า
ฮัลโหลฮัลโหล
สีเขียว
ว่ายังไงครับ
โอ้
แต่ว่า
แตกว่ะ
แต่ไฟมันดับอ่ะไม่เห็นว่ามี
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ใช่แต่ไฟดับ
ไอ้เหี้ยผมเดินงงด่านมากเลย
ใช่ผมก็งง
ก็งง
มืดตึบ
อะไรไม่รู้
พวกแกยังดีพี่นี่มองไม่เห็นเลย
ผมอยู่ quest ตรงตรงตรงขวาบนสุด
เห็นกำลังไปเติมน้ำอ่ะ
อยู่กลางครับผม
โอ้โห
แต่แต่ไม่เห็นไม่เห็นใครใกล้ๆเลยอ่ะไม่เห็นใครใกล้ๆเลย
แล้วคนที่ ตายเห็นศพอยู่ไหนครับ
อยู่ตรงตรง ข้างๆห้องเติมน้ำอ่ะเดินออกจากห้องเติมน้ำ
อยู่ฝั่งไหนครับฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งกลาง
ฝั่งซ้าย
เติมน้ำถ้าบอกไปเราก็ไม่รู้อยู่ดีห้องเติมน้ำ
ห้องฝั่งซ้าย ห้องที่มันมีเติมลมแล้วก็เติมน้ำอ่ะ แล้วก็มี
โอ้อยู่ล่างเลยนี่
ไฟดับ
คือตอนเนี้ยผมไม่เจอใครยังไม่เจอใครเลยตอนนี้
ใช่
ไม่เจอใครด้วยไฟดับ
ผมอยู่ผมอยู่ขวาล่างครับ
เนี่ยแหละ
ผม skip แล้วกันผมไม่รู้
อ่าโอเคเจ๊ตายฟรีเนาะสรุป
ก็คือกลัวกลัวเจ๊จะเหงาเดี๋ยวเขาจะหาว่า
กลัวเหงา สงสาร
คือผมยังไม่เจอใคร
เจ๊ตายฟรีว่ะตามนี้
เอาอะ
กลัวเขาจะหาว่าแบบเอ้ยเพิกเฉยต่อศพเจ๊นะ
สงสาร
ชอบว่ะชอบ
มาขอเชื่อสักหน่อย สักตัวสักตัว
ประตูนี้เข้าไงอ๋อ
ลืมปิดไมค์หรือเปล่า
เอาลืม
ปิดนี่ดีกว่า ปะ แถวนั้นมันต้องมีคนไปแก้ ไปรอไปรอไปรอ อืมสีขาวรอไปรอก่อน เจ็ดเป็ด อืม รอตรงนี้ดีกว่า ตะเอกมาตะเอกมา มีใครจะมาไหม เห็นไหมวะ ไปจริงดิ ไปต่อไปต่อ ลงหลุมแป้ง ไปก่อน ไปมีคนไหมวะ เอาเนี้ยกัน เชี่ย เห็นกูโป้วะ ตอนออกท่อด้วย รอรอรอสิบสี่วิสิบสามวิ สิบวิสิบวิ เลือดเอาลบหน่อยลบหน่อย จะกดไหมวะ ไม่กดวะ กัน รีบรีบ หวานเจี๊ยบจะกดแล้วจ้า เอาเจอคนเจอคนเอาวะเอาวะ
ตายไปสี่
ผมอยู่ผมอยู่กับปิ่นแล้วก็คนนึง
ไอ้ผมเดินขึ้นมาผมคือผมผมเจอศพเลยอะ
ตรงไหน
พี่อยู่ข้างบนสุด
อยู่กับปิ่นครับ
ตรงทางเกิดเลยพี่อยู่จุดเกิดเลย
ใครอ่ะไม่รู้ใช่
อยู่กับปิ่นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่วิ่งตามปิ่นมา
ใช่ใช่
พี่อยู่คนเดียวจุดเกิด
กำลังจะกลับจุดเกิดเพราะว่าไม่มี quest ทำแล้ว
ใช่ผมเนี่ยผมเดินกลับมาจุดเกิดแล้วผมเจอศพที่จุดเกิดเลย
เฮ้ย
ไม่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 ใช่จุดเกิดผู้ผิด จุดที่ประชุมผู้ผิด
ผมว่าไม่
ที่เราประชุมกันล่าสุด
เฮ้ยดีๆเราพูดดีๆเราพูดดี
เดี๋ยวจะหลุด
ไม่จริง
ๆและและยังไงคนโหวตว่ายังไง
ๆเดินมาไม่เห็นใครคือเจอศพเลย
คนตัวคิดว่าใครครับ
ห้องที่เราเพิ่งประชุมกันเสร็จเลย
ใช่
ใช่ใช่เราไม่ไหวแล้วเรื่องจริง
นี่ดูกล้องเห็นพี่เอ่อสีแดงอ่ะ
อ่าพี่
อ่ามีน้อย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 
ไม่ไม่ไม่มีน้อย
ดูกล้องแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดูดูกล้องแล้วยังไงต่อในกล้องอ่ะ
ผมเชื่อกล้องแล้วกันผมเชื่อกล้องวงจรปิด
อย่าเพิ่ง
ผมขอเชื่อกล้องแล้วกันผมขอเชื่อกล้องแล้วกัน
ผมเชื่อกล้องวงจรปิดเอาดิ
เอาดิ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่นี่พูดจริง
กล้องวงจรปิดมันเห็นหมดครับ
เฮ้ยแต่ว่าพี่อ่ะเดินเฉยๆเว้ย
ใช่ไหม
อ๋อไม่เห็นหรอ
ไปแล้วพี่
อ้าวไอ้เหี้ยกูโดน
พี่เดินเดินมาจากตรงไหน
กูโดนบอดฟรี
ผมเดินมาจากไอ้ด้านขวา
เอาผมหมดไปละ
โอ้เรียบร้อยเลยจาน ก็เรียบร้อย
ผมเห็นศพคุณสีน้ำตาตายอ่ะเห็นมาขินตาย
นะ เออขึ้นมาบ๊ายบายด้วยเอา
อีกตัวชนะ มา มีคนไหม ไม่มี ไม่มี อืมไปนี้วะ ตึมตึม ไปไหนดีวะ ขอข้าหน่อยสักคนสิ ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด อย่าฆ่าอย่าฆ่า ลงไม่ดีไม่ลงดีวะ อยู่ไหนอยู่ไหนแต่เอก ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ไหน มาให้ข้าหน่อย ปิด ไป ไปเชือดไปเชือด มัว
นั่นไงพี่บอกแล้วว่ามันไม่ใช่พี่
แล้วทำไมที่เดินผ่านตรงนั้นน่ะ
คือเมื่อกี้ผมกำลัง
กำลังเดินไปเฉยๆไปทำ quest ประตูไงกำลังไข
สงสัยพี่เอกแล้ว
เมื่อกี้ผมกำลังเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมกำลังบ่นกับน้องอาร์มเลย
ไม่มีใครสงสัยเลยอ่ะ
พี่บอกอะไรให้มักคินอ่ะกำลังรอกดอยู่
อ๋อ stream ไม่
พี่เลยเก็บเลย สามสิบวิ
กันครับ
ไม่มีใครสงสัยเลยครับ
พี่ดีเอ็มเดินวน
ขาดใครอ่ะ
มีแต่คนดูสงสัย
พระเอกเนียนจัดเลยตอนแรก
เนียนจัดเลย
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ผมกำลังบ่นกับน้องอาร์มเลยว่าเป็นพี่
เอกครับ
พี่อะเอาง่ายๆพี่อะกำลัง
เอาอะ
พี่ฆ่าไปตัวหนึ่งปั๊บปึกเสร็จเห็นมากินเยี่ยมกินเห็นปะวะเดินวนรอบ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 ปาดต่อย
เนี่ยพี่เป็นคนดีในสายเลือดอะครับนานๆเป็นทีอะครับ
ปาดแม่ง
เขาบอกว่าในเอกเป็นแน่นอนชัวร์
อยู่ดีไปพี่ผิดน้อยเฉยเลย
คืออะพี่อะกดอย่างเดียวเลยปิดฟงปิดไฟทุกอย่างให้วิ่งยังไง
เห็นไหมน้องๆเขาบอกเนี่ยน้องๆในช่องผมบอกว่าเนี่ยเอกชัวร์เนี่ยสามสี่คนเนี่ยมาบอกเนี่ยโอ้โห
เอาอะ
สามร้อยไอคิวจัดๆมีแต่คนมาบอก